ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงต้องการค้นหาแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์ให้พบโดยเร็วที่สุดและเมื่อปลดผนึกแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์ได้สำเร็จเขาจะกลับไปยังวัฏจักรท้าพิภพในทันที หากปลดผนึกแหล่งที่มาอำนาจพลังสังสรรค์ได้สำเร็จแหล่งที่มาอำนาจพลังรังสรรค์จะย้ายไปที่วัฏจักรท้าพิภพแต่ถ้าหากเขาทำไม่สำเร็จวัฏจักรท้าพิภพก็อาจถูกกลืนกินโดยขุนเขาหมื่นจักรวาล เมื่อถึงเวลานั้นสรรพสิ่งทั้งหลายในวัฏจักรท้าพิภพก็อาจถูกเก็บเกี่ยวพลังวิญญาณเพื่อใช้ในกระบวนการสร้างอำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์ การมีอยู่ของดวงแก้วกาลเวลาเป็นข้อได้เปรียบที่ช่วยให้เฉินเซี่ยงสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว หลังจากผ่านไป10 วันการกลั่นสร้างมุกสวรรค์รังสรรค์ของเฉินเซี่ยงก็มีความคืบหน้าที่ชัดเจนซึ่งถือเป็นการดำเนินการที่รวดเร็วยิ่งนัก เกี่ยวกับการกลั่นสร้างมุกสวรรค์รังสรรค์ของเฉินเซี่ยงเจ้าเมืองหวูเปียนคาดเดาว่าเขาอาจต้องใช้เวลาประมาณ 35 ปี เจ้าเมืองหวูเปียนไม่คิดว่ามันเป็นเวลาที่ยาวนานนักเพราะผู้เชี่ยวชาญอย่างมันมีอายุขัยยืนยาวแตกต่างจากคนธรรมดาที่ไร้พลัง ในความเป็นจริงแล้วหากเฉินเซี่ยงไม่มีดวงแก้วกาลเวลาเขาจะต้องลงมือกลั่นสร้างมุกสวรรค์รังสรรค์เป็นเวลากว่าหลายร้อยปี เฉินเซี่ยงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา20 วันและในที่สุดเขาก็กลั่นสร้างมุกสวรรค์รังสรรค์ได้สำเร็จ มุกสวรรค์รังสรรค์ที่ได้รับจากการกลั่นสร้างมีแสงสีทองเรืองอร่ามดูเหมือนจะมีคุณภาพที่ดีกว่ามุกสวรรค์รังสรรค์ของเจ้าเมืองหวูเปียน กลิ่นอายพลังเป็นเหมือนกับมุกสวรรค์รังสรรค์ของเจ้าเมืองแทบทุกประการ เฉินเซี่ยงตรวจสอบมุกสีทองในฝ่ามือแม้จะมีขนาดเท่ากำปั้นทว่ามันสร้างมาจากผลึกทองคำนับหมื่นโกดัง เบื้องต้นเขาพบว่ามุกสวรรค์รังสรรค์มีอำนาจพลังรังสรรค์อัดแน่นอยู่ภายในแต่เขาไม่รู้ว่าการใช้งานมุกสวรรค์รังสรรค์จะสร้างคุณประโยชน์อย่างไร มีคำเล่าลือว่าการใช้มุกสวรรค์สังสรรค์จะทำให้สามารถบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรได้เล็กน้อยแต่ในคำเล่าลือไม่ได้ระบุถึงวิธีใช้งาน เฉินเซี่ยงออกจากห้องลับหลังจากนั้นเขาก็เรียกเจ้าเมืองหวูเปียนให้มาพบ เจ้ามีเรื่องอะไรหรือ หรือว่าเจ้าประสบปัญหาในการดำเนินการ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวถาม เจ้าตรวจดูสิ่งนี้ก่อน เฉินเซี่ยงยื่นส่งมุกสวรรค์สังคัญในขณะที่ดำเนินการข้าสามารถรับรู้ได้ว่ามุกดวงนี้มีน้ำหนักมหาศาลแต่แล้วจู่ๆน้ำหนักของมันก็หายไปดังนั้นข้าจึงคิดว่ากระบวนการกลั่นสร้างเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว หากว่ากันด้วยหลักการทั่วๆไปคุณภาพของมุกสวรรค์รังสรรค์จะเกี่ยวโยงกับน้ำหนักยิ่งดวงมุกมีน้ำหนักมากก็หมายถึงคุณภาพที่สูงมาก อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ทำให้มุกสวรรค์รังสรรค์มีน้ำหนักเบาก็เป็นเพราะมันกดพลังอยู่ในตัวเอง ดังนั้นน้ำหนักของมันจึงหายไปด้วยการจำกัดของกฎพลัง เมื่อได้รับมุกสวรรค์รังสรรค์เจ้าเมืองหวูเปียนก็ถึงกับสูดหายใจลึกมันนิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะพยักหน้าและกล่าวว่าเป็นมุกสวรรค์รังสรรค์จริงๆปรมาจารย์เฉินข้าไม่รู้จะสรรหาถ้อยคำใดมาเปรียบเปรยกับความสามารถของเจ้าแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าเมืองวูเปียนคิดว่าจะต้องรอเป็นปีๆแต่นี่เพิ่งผ่านไปเพียง20วันเท่านั้น เจ้าได้ติดต่อหาเจ้าเทวะแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าพยายามหาทางติดต่อแล้วแต่ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้า เจ้าเมืองวูเปียนกล่าวและถอนหายใจเป็นเรื่องยากที่จะติดต่อหาเจ้าเทวหญิงโดยตรงก่อนอื่นพวกเราจะต้องติดต่อเทวศักดิ์หนึ่งคนแต่ใครคนนั้นจะต้องไม่ใช่อาจารย์ของข้า ต้องสร้างการติดต่อกับเทวะเพื่อไล่ระดับไปหาเจ้าเทวะอย่างนั้นสินะ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว ใช่ ดินแดนบูเทียนมีเทวหญิง3คนถึงแม้พวกนางจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับอาวุโสแต่พวกนางก็เป็นสาวกของเจ้าเทวหญิงข้าคิดว่าจะไปหาหนึ่งในนั้นและบางทีข้าอาจต้องเสียสละมุกสวรรค์รังสรรค์ของข้า เจ้าเมืองบูเปียนกล่าว เจ้าคิดจะใช้มุกสวรรค์รังสรรค์เป็นบันไดไต่ไปหาเจ้าเทวหญิงอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่ ข้าตั้งใจจะมอบมุกสวรรค์สังสรรค์ให้เทวหญิงเพื่อให้นางหาโอกาสให้พวกเราเข้าพบเจ้าเทวหญิง เจ้าเมืองบูเปียนกล่าว วิธีการของเจ้าจะไม่สิ้นคิดไปหน่อยหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถึงแม้ข้าจะสามารถกลั่นสร้างมุกสวรรค์รังสรรค์ได้สำเร็จแต่ต้องบอกเลยว่ากลั่นสร้างมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร เจ้าเมืองบูเปียนถอนหายใจอีกครั้งพวกเราไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆเพราะเจ้าเทวหญิงเข้าถึงได้ยากมากและนี่คือทางเดียวนั้นเพราะแม้กระทั่งเจ้าเทวะก็ยังขาดแคลนมุกสวรรค์รังสรรค์ เทวะก็ขาดแคลนมุกสวรรค์รังสรรค์เช่นกันงั้นสินะ เฉินเซี่ยงกล่าว แน่นอน เจ้าเมืองบูเปียนกล่าว แล้วเทวะขาดแคลนเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนหรือไม่ เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม ก็ควรจะขาดแคลนเพราะเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนให้การส่งเสริมเทวะเช่นกัน เจ้าเมืองบูเปียนกล่าวอันที่จริงข้าไม่ได้รับเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนมานานมากแล้ว ฉะนั้นต่อให้เป็นเทวะแต่จะไม่มีเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนมากมายนัก ถ้าเช่นนั้นพวกเราใช้เม็ดยาจิ๋วซวนหยวนจะไม่ดีกว่าหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเจ้าสามารถใช้เม็ดยาจิ๋วซวนหยวนเจรจากับเทวหญิงได้ ปรมาจารย์เฉินเจ้าคิดจะใช้เจรจาด้วยเม็ดยากี่เม็ด เจ้ามีเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนเท่าไหร่หรือ เจ้าเมืองบูเปียนกล่าวถาม ข้ายังมีเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนหลายสิบเม็ดยาเฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะให้เจ้าเจรจาด้วยเม็ดยาจิ๋วซวนหยวน30เม็ดเจ้าคิดว่าเพียงพอหรือไม่30เม็ด แน่นอนว่าเพียงพอแล้ว เจ้าเมืองบูเปียนกล่าวอย่างประหลาดใจ เฉินเซี่ยงมอบเม็ดยาให้กับเจ้าเมืองหวูเปียนระวังด้วยอย่าให้ใครมาหลอกเอาเม็ดยาไปฟรีๆข้าระวังอยู่แล้วน่านอกจากเจ้าก็ไม่มีใครสามารถล่อลวงข้าได้ เจ้าเมืองหวูเปียนหัวเราะพร้อมกับตรวจดูเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนที่รับมาจากเฉินเซี่ยง เมื่อมองดูเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนจำนวนมากเจ้าเมืองหวูเปียนก็มีความชั่วร้ายแวบเข้ามาในสมองโดยต้องการฮุบเม็ดยาทั้งหมดเอาไว้กับตน อย่างไรก็ตามเจ้าเมืองหวูเปียนสลัดความคิดชั่วร้ายนั้นออกไปได้อย่างรวดเร็วซึ่งมันคิดว่าการซื่อสัตย์ต่อเฉินเซี่ยงจะเป็นโอกาสให้ก้าวหน้าได้มากกว่า แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงก็กำลังทดสอบความจริงใจของเจ้าเมืองหวูเปียนอยู่เช่นกัน เจ้าเมืองหวูเปียนมีเส้นสายมากมายด้วยการที่มันมีอาจารย์เป็นเทวะจึงมีโอกาสได้รู้จักผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งหลายคน ยามนี้มันกำลังส่งสารไปถึงเทวหญิงโดยตรงซึ่งมันแจ้งกับเทวหญิงนางนั้นว่าต้องการนัดพบเพื่อเจรจาขายเม็ดยาจิ๋วซวนหยวน เมื่อได้รับการติดต่อขายเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนเทวหญิงนางนั้นตอบรับการนัดหมายและได้เดินทางมายังคฤหาสน์เจ้าเมืองทันที เฉินเซี่ยงพบว่าเทวหญิงนางนี้เป็นหญิงกลางคนค่อนไปในวัยชราและเขาสังเกตได้ว่านางพยายามอย่างหนักเพื่อรักษารูปโฉมของตนให้ดูดี เจ้าจะซื้อขายเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนอย่างไร เทวหญิงถามอย่างไม่อ้อมค้อม นางรู้ดีว่าเจ้าเมืองหวูเปียนเป็นลูกศิษย์ของเซียนสวรรค์จึงไม่จำเป็นต้องระมัดระวังสิ่งใด อันที่จริงพวกเราต้องการพบผู้บังคับบัญชาของท่าน เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวเนื่องจากพวกเรามีมุกสวรรค์รังสรรค์ มุกสวรรค์รังสรรค์ แต่เจ้าเป็นลูกศิษย์ของเซียนสวรรค์ไม่ใช่หรือ เทวหญิงขมวดคิ้ว ข้าไม่รู้วิธีใช้งานมุกสวรรค์รังสรรค์ ดังนั้นข้าจึงต้องการให้ผู้บังคับบัญชาของท่านช่วยชี้แนะ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าว เทวหญิงเหมือนจะเข้าใจเจตนาของเจ้าเมืองหวูเปียนนางพยักหน้าและกล่าวขึ้นว่าข้าจะรับเม็ดยาจิ๋วซวนหยวน30เม็ดของเจ้าไว้แลกกับการเข้าพบผู้บังคับบัญชาของข้าเจ้ารอฟังข่าวอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน กล่าวจบเทวหญิงก็ลุกขึ้นและจากไปพร้อมกับเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนจำนวน30เม็ด พวกเราสามารถเชื่อถือนางได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนยามนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องกังวลแล้ว เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าว แล้วเมื่อไหร่พวกเราจะได้พบเจ้าเทวหญิง เฉินเซี่ยงถามอีกครั้ง ก็ควรจะเป็นเร็วๆนี้เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวนางค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนื่องจากมุกสวรรค์รังสรรค์ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกทั้งนางจะต้องคิดว่ามุกสวรรค์รังสรรค์ของข้าเป็นมุกสวรรค์รังสรรค์ที่ไม่สามารถระบุที่มาได้ หวังว่าวิธีนี้จะได้ผล เฉินเซี่ยงพยักหน้า ปรมาจารย์เฉินระหว่างที่รอพวกเราควรจะเตรียมพร้อมในการเจรจากับเจ้าเทวะ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าว เจ้าเทวะของที่นี่เชื่อถือได้ทุกคนหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามเขากังวลว่าจะถูกเจ้าเทวะคุกคาม ปรมาจารย์เฉินก่อนหน้านี้เจ้าคิดว่าเจ้าเทวะหญิงจะหลงเสน่ห์ของเจ้าไม่ใช่หรือ ในเมื่อเจ้ามีความมั่นใจขนาดนั้นแล้วเจ้าจะกังวลไปทำไมอีกเจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม อันที่จริงข้าเพียงล้อเล่น เฉินเซี่ยงกล่าวข้าคิดว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงอย่างเจ้าเทวะสมควรตัดขาดจากอารมณ์เสน่หาไปแล้ว จริงๆแล้วไม่ต้องพูดถึงเจ้าเทวะเสียด้วยซ้ำแม้กระทั่งเจ้ากับข้าเมื่อเผชิญหน้ากับเพศตรงข้ามที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพวกเรายังจะมีความลุ่มหลงในเพศตรงข้ามหรือเปล่าเถอะ ก็จริงอย่างที่เจ้าว่าดูเหมือนความเป็นมนุษย์ของพวกเราจะลดน้อยลงทุกทีไปในบรรดาผู้เชี่ยวชาญระดับเดียวกันกับพวกเราหากชายหญิงจะมีความสนิทสนมใกล้ชิดก็มักเกิดจากผลประโยชน์มากกว่าเรื่องของหัวใจ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวดูเหมือนความรักที่เรียบง่ายจะเป็นของคนธรรมดาไร้พลังส่วนผู้เชี่ยวชาญอย่างเราเราก็เอาแต่สนใจในเรื่องของอำนาจและความแข็งแกร่ง ยามนี้ข้าคิดว่าจะเสนอผลประโยชน์ให้กับเจ้าเทวะแลกกับการคุ้มครองของนาง เฉินเซี่ยงกล่าวแต่ปัญหาก็คือเจ้าเทวะนางนั้นขาดแคลนมุกสวรรค์รังสรรค์จริงหรือไม่ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่แน่ใจนัก เจ้าเมืองหวูเปียนส่ายหัวข้าไม่เคยพบกับบุคคลระดับเจ้าเทวะมาก่อนจึงไม่รู้ว่าเจ้าเทวะนั้นเป็นอย่างไร เชื่อว่าเจ้าเทวะก็ไม่ต่างจากพวกเราตราบใดที่มีประโยชน์เพียงพอ นางจะต้องเห็นด้วยกับพวกเรา เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่จำเป็นต้องกดดันจนเกินไปพวกเราทำใจสบายๆระหว่างที่รอจะดีกว่า แต่ข้ายังมีเรื่องกังวลอยู่เล็กน้อยข้าเกรงว่าการเจรจาที่ล้มเหลวจะทำให้พวกเราต้องเดือดร้อน เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าว เจ้าจะกังวลไปทำไมในกรณีนี้ที่เลวร้ายที่สุดพวกเราก็แค่หลบหนีและซ่อนตัว เฉินเซี่ยงกล่าว แต่ข้าไม่มีที่ให้ไปนะสิ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าว ปัจจุบันข้ารวบรวมมุกผลึกทองคำและอำนาจพลังรังสรรค์ไว้มากมายหากเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆเจ้าสามารถติดตามไปกับข้าได้ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ย่อมทำให้พวกเราเก็บตัวได้เป็นเวลานาน เฉินเซี่ยงกล่าว เจ้าเมืองหวูเปียนพยักหน้าถ้าเช่นนั้นพวกเรารอดูสถานการณ์กันอีกที เฉินเซี่ยงสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนคุณภาพสูงเขามีอุปกรณ์จัดเก็บขนาดใหญ่อีกทั้งยังเป็นผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรด้วยเหตุนี้เจ้าเมืองหวูเปียนจึงมองว่าเฉินเซี่ยงมีศักยภาพเหนือกว่าเซียนสวรรค์อาจารย์ของมันในหลายด้าน พวกเขาเฝ้ารอเป็นเวลา3 วันและในที่สุดเจ้าเทวะก็มาที่คฤหาสน์เจ้าเมือง หลังจากเฉินเซี่ยงได้รับแจ้งถึงการมาของเจ้าเทวะเขาก็รีบไปที่ห้องโถงใหญ่ทันที เจ้าเมืองหวูเปียนยืนรอเขาอยู่หน้าประตูห้องโถงใหญ่เฉินเซี่ยงที่มาถึงก็พบว่าสีหน้าของเจ้าเมืองดูไม่ดีนัก ปรมาจารย์เฉินข้ารู้สึกกดดันจนนั่งไม่ติดแล้ว เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวผ่านกระแสจิตดูเหมือนมันจะได้พบกับเจ้าเทวะแล้ว หลังจากเดินตามเจ้าเมืองหวูเปียนเข้าไปในห้องโถงเขาก็ได้มองเห็นหญิงชรารูปร่างสูงโปร่ง ผมของนางเป็นสีเหลืองเทาแม้ว่าใบหน้าไม่ได้มีริ้วรอยมากนักแต่พลังชีวิตของนางผันผวนค่อนข้างรุนแรง ปรากฏว่าเจ้าเทวะหญิงสาวแท้จริงเป็นหญิงชราเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอย่างไรนักเพราะสิ่งที่เจ้าเมืองหวูเปียนพูดถึงเจ้าเทวะนางนี้ก็คือเรื่องราวที่หลายคนพูดต่อๆกันมา เจ้าเทวะนางนี้มีเทวหญิงสองคนคอยติดตามซึ่งพวกนางสมควรเป็นกลุ่มอำนาจที่ทรงพลังแห่งดินแดนบูเทียน เพราะเหตุนี้เจ้าเมืองบูเปียนจึงรู้สึกกดดันจนวางตัวไม่ถูก และปัจจุบันมันนึกชื่นชมเฉินเซี่ยงที่ยังคงสงบนิ่ง เจ้าคือชายหนุ่มผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรเจ้าหลบหนีมาจากขุนเขาหมื่นจักรวาลโดยทำให้ไปหลิงต้องประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ เจ้าเทวะกล่าวด้วยรอยยิ้มข้ารู้มาว่าไปหลิงต้องการจับตัวเจ้ากลับไปและมาลงทุนด้วยมุกสวรรค์รังสรรค์ เป็นความจริงทั้งหมด เฉินเซี่ยงพยักหน้า เจ้าต้องการให้ข้าคุ้มครองโดยใช้มุกสวรรค์รังสรรค์เป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนใช่หรือไม่ เจ้าเทวะกล่าวถาม ผู้น้อยมีชื่อว่าเฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าผู้อาวุโสชื่ออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวโดยไม่ตอบคำถามของนาง เจ้าเทวะกำลังถามเจ้าอยู่ ฉะนั้นเจ้าควรจะตอบคำถามของนาง หญิงชราด้านข้างเจ้าเทวะกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดัน เจ้าเทวะโบกมือเป็นการปรามหญิงชราจากนั้นนางก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเป็นเวลานานมากแล้วที่ข้าไม่ได้แนะนำตัวแบบนี้ข้าคือเจ้าเทวะสู้ฉวนต้องบอกเลยว่าน้อยคนที่จะรู้นามของข้ากล่าวจบนางก็หันมองไปยังเจ้าเมืองบูเปียน ผู้น้อยไม่เคยได้ยินนามนี้มาก่อน เจ้าเมืองบูเปียนส่ายหัวแม้อาจารย์ของผู้น้อยจะเล่าเรื่องเจ้าเทวะแห่งดินแดนบูเทียนให้ฟังอยู่บ่อยๆแต่เขาไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลยสักครั้งและบางทีเขาอาจไม่รู้ชื่อของเจ้าเทวะแต่ละคน เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือ เจ้าเทวะสู้ชวนยิ้มพยักหน้าอันที่จริงเซียนสวรรค์อาจารย์ของเจ้าเคยได้เข้าพบข้าครั้งหนึ่งแต่ยามนั้นเจ้านั่นยังเด็กมาก เจ้าเมืองบูเปียนอุทานด้วยความตกใจ ไม่ต้องกังวลข้าจะไม่บอกอาจารย์เจ้าหรอกว่าเจ้าแอบทำอะไรลับหลังเขา สู้ชวนกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าไม่ใช่คนปากสว่างเจ้าวางใจได้ ผู้อาวุโสท่านรู้เรื่องความขัดแย้งระหว่างข้ากับเทวะไปหลิงได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไปหลิงบอกกับข้าสู้ชวนกล่าวด้วยรอยยิ้มจิตวิญญาณของเขาปรากฏตัวในอาณาเขตนี้อีกทั้งคนของเขายังมีการเคลื่อนไหวที่นี่ ฉะนั้นแล้วข้าจะไม่รับรู้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสภูมิภาคนี้เป็นเขตควบคุมของท่านอย่างนั้นหรือ เจ้าเมืองบูเทียนกล่าวถาม ใช่ สู้ฉวนพยักหน้าเนื่องจากไปหลิงเคลื่อนไหวในเขตปกครองของข้าดังนั้นข้าจึงต้องให้เขาอธิบายถึงเรื่องที่เกิดตามความจริง เฉินเซี่ยงไม่นึกเลยว่าเทวะไปหลิงจะหวาดกลัวเจ้าเทวะสู้ฉวนจนถึงขั้นยอมบอกทุกอย่างหมดเปลือก ด้วยเหตุนี้เจ้าเทวสู่ฉวนจึงสามารถคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงกับเจ้าเมืองหวูเปียนกำลังร่วมมือกันและเป็นเจ้าเมืองหวูเปียนที่ล่อลวงเอามุกสวรรค์รังสรรค์มาจากเทวะไปหลิง ผู้อาวุโสคิดว่าท่านไม่ได้ที่นี่เพื่อเรื่องมุกสวรรค์รังสรรค์โดยเฉพาะเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ก็นะเจ้าเป็นผู้มีสายสัมพันธ์วัฏจักรและข้าอยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นคนแบบไหน เจ้าเทวสู้ฉวนหัวเราะแน่นอนว่าเจ้าแตกต่างกับที่ข้าจินตนาการเอาไว้อย่างไรก็ตามข้าเองก็มาที่นี่เพราะมุกสวรรค์รังสรรค์ด้วยเช่นกัน ผู้อาวุโสเจ้าเทวะอย่างท่านก็ขาดแคลนมุกสวรรค์รังสรรค์อย่างนั้นหรือ เจ้าเมืองบูเปียนกล่าวถาม เจ้าเทวะทุกคนขาดแคลนสิ่งนี้ไปหลิงก็ถูกเจ้าเทวะผู้เป็นบังคับบัญชาทวงถามถึงมุกสวรรค์รังสรรค์เช่นกันเจ้าเทวะสู้ฉวนกล่าวแล้วจึงถอนหายใจเจ้าเทวะแห่งขุนเขาหมื่นจักรวาลติดต่อมาหาข้า โดยหวังว่าข้าจะช่วยตามมุกสวรรค์รังสรรค์ของไปหลิงกลับคืนให้ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเพราะไม่นึกเลยว่ามุกสวรรค์รังสรรค์จะมีค่าต่อเจ้าเทวะมากขนาดนี้ คิดว่าพวกเจ้าสามารถเข้าใจได้ ฉะนั้นข้าไม่จำเป็นต้องพูดเกี่ยวกับมุกสวรรค์รังสรรค์ดวงนั้นแล้วกล่าวจบเจ้าเทวสู้ฉวนก็วางกล่องหยกลงบนโต๊ะนี่เป็นเม็ดยาจิ๋วซวนหยวนของพวกเจ้าข้าจะคืนมันให้กับพวกเจ้าทั้งหมด เฉินเซี่ยงส่งสายตาให้เจ้าเมืองหวูเปียนเป็นสัญญาณไม่ให้รับกล่องหยกนั้นกลับคืนอีกทั้งยังให้เจ้าเมืองหวูเปียนส่งมอบมุกสวรรค์รังสรรค์ของเทวะไปหลิงให้กับเจ้าเทวะสู้ฉวน แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่นึกเสียดายมุกสวรรค์รังสรรค์ของเทวะไปหลิงเพราะมันแทบจะไม่มีค่าอะไรในสายตาของเขา ทางด้านของเจ้าเมืองหวูเปียนแม้มันจะไม่เต็มใจส่งคืนแต่ด้วยการที่เจ้าเทวะสู้ฉวนขอคืนอย่างสุภาพแล้วมีหรือว่ามันจะกล้าปฏิเสธ ท้ายที่สุดเจ้าเทวสู้ฉวนก็แข็งแกร่งกว่าท่านอาจารย์ของมันมากและหากเป็นท่านอาจารย์ของมันเป็นคนมาขอคือมุกสวรรค์สังสรรค์มันก็จะยอมส่งคืนแต่โดยดี
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ